ได้เนี่ยสามารถร้องเพลงได้ไหม เออ ถ้าไม่ได้นี่พี่รันทำผิดพี่รันทำผิดเยอะเลยนะเนี่ยเพราะพี่รันก็ขึ้นมาพี่รันก็ร้องเพลงอ่ะ แต่ช่องอื่นๆเขาก็ร้องกันนะ ที่เขาขึ้นกันสตรีมยมสตรีมหยาดนะเขาก็ร้องกันนะ แต่ไม่รู้ว่า เขาเอามาเอาปิดเป็นวิดีโอส่วนตัวหรือเปล่าไงถ้าปิดวิดีโอส่วนตัวก็จะโอเคนะ ถ้าเรารู้ว่าเราร้องเพลงเราปิดอะไรที่ YouTube ไม่ห้ามแปลว่าทำได้ครับอ้าว แล้วห้ามร้องเพลงเนี่ย มันมีห้ามร้องเพลงไหม โดโน มันไม่ห้ามใช่ไหมเออถ้ามันไม่ห้ามเราก็ร้องได้ใช่ไหมเออเพียงแต่ว่ามันจะคำอะไรอ่ะคำ เกี่ยวกับการบ้านการเมืองน่ะ เออไอ้บึ้มบัมบัมมาบัมบึ้มบึ้มอะไรพวกนั้นน่ะปังปังปึ้งเปิ้งอะไรพวกนั้นน่ะนะมันจะทำไม่ได้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ยุพินวันนี้ที่เข้ามาหาพี่รันขอบคุณมากนะเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นะคะอนาตาโตเดี๋ยวก่อนอนาตาโตโตเตโมชื่อเตตาโตโคโตโอชิมัสึBN มีอะไรก็บอกพี่รันมั่งนะ แชทมาหาพี่รันมั่งนะคะ น้องชายสุด love แหมบอกมันบอกแล้วพี่สาวพี่สาวนะมันหายเงียบไปเลยนะคะมันเงียบเลยนะไม่โทรหามันก็ไม่โทรหาเรานะคะ ร้องเพลงกับเปิดเพลงคนละความหมายอ้าว เปิดเพลง กับร้องเพลงอันไหนที่ YouTube เขาร้องเพลงผิดกฎใช่ไหม เปิดเพลงไม่ผิดกฎใช่ไหม แต่ถ้าเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์ล่ะ ถ้าเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์นั่นหมายถึงว่าผิดกฎของ YouTube แต่ถ้าไม่มีลิขสิทธิ์โอเคแต่ถ้าร้องเพลงเนี่ยว้าส่งกำลังใจขอบคุณมากค่ะลูกคิงลูกคิงดากอนนะคะขอบคุณมากนะจ๊ะลูกคิงที่ให้กำลังใจแม่รันขอบคุณมากจ้ะลูกคิง ขอบคุณมากนะคะนี่สายบุญสายทานของแม่รันก็มาอีกคนหนึ่งแล้วนะคะคือลูกคิงดากอนนะคะใครที่ยังไม่ได้จับไม้จับมือลูกคิงดากอนก็ไปจับไม้จับมือลูกคิงดากอนด้วยนะครับ เปิดเพลงผิด ร้องเพลงไม่ผิดโอเค เปิดเพลงผิดร้องเพลงไม่ผิดโอเคนะคะขอบคุณครับนะคะตอนนี้เราวงแหวนจอย300ใช่ไหมจะได้มีกำลังใจหน่อยใช่ไหมนะคะวงแหวนจอยแล้วก็วงแหวนจอยก็ไปแต่ละช่องแต่ละช่องก็เติม sub ไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆถึงอาทิตย์หนึ่งเราค่อยนะคะอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเราค่อยใส่จันเจ้านะแล้วก็เป่าปุนจิ้นเป่าปุนจิ้นจะสั่งจันเจ้าแล้วก็ เหมา จันเจ้าเหมาหั่น นะเข้าไปหานะคะเข้าไปใส่ขอบคุณมากค่ะน้องคิงดากอนนะคะยิ่งเป็นเพลงสากลโดนเต็มๆขอบพระคุณมากค่ะมะเมาะแม่แม่ งั้นก็ร้องสักเพลงหนึ่งนะคะ งั้นก็ร้องสักเพลงหนึ่งซะเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเอาลองเอาอะไรดี ใจยังไม่สายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่ ดูดูที่ใจของฉัน ยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน เฝ้าอธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่ เธอโอ้เธออยู่ที่ไหน ได้โปรดเห็นใจชุบชีวัน ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน ใจยังรอกรอนห่วงอาวรณ์มองเห็นภาพของเธอ นอนยามค่ำคืนก็เผลอจำต้องนอนละเมอคิดถึงเธอ ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน ใจยังรอกรอนห่วงอาวรณ์มองเห็นภาพของเธอ นอนยามค่ำคืนก็เผลอ จำต้องนอนคิดถึงเธอ ทุกคืนวัน ขอบพระคุณมากนะคะ ครบชั่วโมงพอดีนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ตัดคลิปด้วยโอเค ขอบพระคุณมากทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะคะ แป๊บเดียวนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งจากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอลงคลิปหน่อยนะคะ